สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาใส่ปุ๋ยดูแลต้นลำไยที่ติดลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูลูกลำไยชัดๆก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามีการติดลูกเป็นพวงๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูพวงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ว่าลำไยต้นนี้นะครับ ผมเข้ามาดูแลเขาค่อนข้างช้านะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าในหนึ่งช่อของเขานะครับ ลูกเขาร่วงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เหลือแค่ไม่กี่ลูกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อเร่งการสร้างเมล็ดสร้างเปลือกให้กับเขานะครับ เพื่อที่ ลำไยส่วนที่เหลือที่เห็นเห็นอยู่นะครับ เราก็จะได้รับประทานบ้างในบางส่วนนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเขาก็ยังมีเหลืออยู่เยอะพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าเขาติดหลายยอดนะครับ เขาก็เลยยังเหลือลูกให้เราเห็นอยู่เยอะพอสมควรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเขายังไม่เป็นลูกแบบนี้นะครับ เพิ่งติดแค่เป็นช่อดอกนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาดูแลเขาได้ค่อนข้างทันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยเขาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นลำไยอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ติดดอกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่เริ่มเป็นลูกบ้างแล้วนะครับ ก็ความใหญ่ประมาณสัก สามถึงห้า มิลได้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆเห็นดอกของเขาชัดๆนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณยอดนะครับ ที่เขาติดดอกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อให้เขาเร่งสร้างเมล็ดเร่งสร้างเปลือกนะครับ เพื่อที่ต้นนี้เราน่าจะได้รับประทานมากกว่าต้นเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่ปุ๋ยกันเลยครับ สำหรับปุ๋ยที่เราจะใส่กันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า สามตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในช่วงที่ออกดอกเนี่ยอ่าอ่าหลายๆท่านก็จะแนะนำให้ใส่ปุ๋ยสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกลำไยไว้รับประทานเองอย่างผมนะครับ ผมเองผมก็มีลำไยอยู่แค่สามต้นนะครับ ก็ ในสวนผมเองผมก็จะไม่ได้มีปุ๋ยหลายสูตรมากนะครับ เราก็จะเน้นปุ๋ยที่เป็นสูตรที่ค่อนข้างเป็นมาตรฐานอย่างเช่นสูตร สิบห้า สามตัวอย่างที่ผมจะนำมาใส่ในวันนี้นะครับ ซึ่งอัตราในการใส่นะครับ เราก็จะใส่ประมาณ หนึ่งกิโลกรัมต่อผลผลิตหนึ่งร้อยกิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ ซึ่งลำไยผมเนี่ยต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ ซึ่ง เราก็อาจจะใส่โดยรวมไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะครับ อาจจะประมาณสัก ครึ่งกิโลกรัมหรือประมาณสัก สองถึงสามร้อย กรัมนะครับ โดยวิธีการใส่นะครับ เราก็จะ ไม่ใส่ทีเดียวนะครับ ทยอยใส่เรื่อยๆนะครับ โดยการใส่นะครับก็คือให้สังเกตว่าทรงพุ่มของลำไยเนี่ยมีความกว้างแค่ไหนนะครับ เราก็ใส่บริเวณรอบๆทรงพุ่มนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่บริเวณโคนนะครับ ใส่รอบๆ ซึ่งจะมีรากฝอยค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็จะดูดซึมไปใช้ได้ค่อนข้างดีค่อนข้างเร็วนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันเลยนะครับ ซึ่งปริมาณที่ใส่ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือจะไม่ได้ใส่เยอะมาก ก็จะใส่รอบๆทรงพุ่มลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่แค่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดปลูกแล้วมีสปริงเกอร์ก็แนะนำให้ รดน้ำเขาเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยในการละลายปุ๋ยให้เขาซึมลงหารากได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งผมเองในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นบัวรดน้ำในการรดเขานะครับ ก็คือจะรดให้รอบๆทรงพุ่ม ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ฝนก็ตกอยู่บ่อยๆนะครับ เราก็จะรดแค่พอให้เขาชุ่มในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เทวดานะครับ หรือน้ำฝนช่วยรดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็รดน้ำตามทรงพุ่มที่เราได้ใส่ปุ๋ยไปเมื่อสักครู่นะครับ เพื่อช่วยละลายปุ๋ยนะครับ ดินก็จะค่อนข้างชุ่มนะครับ จากการที่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็มีฝนตกเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตนะครับว่าน้ำก็จะไม่ได้ซึมไปเร็วสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากดินมีความชื้นอยู่พอสมควรนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการใส่ปุ๋ยลำไยในช่วงออกดอกนะครับ แล้วก็ลำไยในช่วงที่มีเมล็ดแล้วนะครับ ขนาดเม็ดก็ประมาณสัก สามถึงห้า มิลลิเมตรนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ